โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม JoExsalader นะครับก็วันนี้นะครับอยู่กับเกม ROV Serve Beta จีนนะครับผมวันนี้ก็ผมห่างหายไปนานมากนะครับผมมากๆเลยนะครับกับเกมนี้นะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ROV เซิร์ฟเบต้าจีนเนี่ยมันอัปเดตอะไรบ้างนะครับผมมาดูกันดีกว่ามาครับผม เริ่มต้นด้วยที่กิจกรรมนะครับกิจกรรมนะครับก็เป็นกิจกรรมอันนี้เลยเห็นไหม อ่ะเล่นประจำวันดีกว่าผมบอกว่าอันนี้เป็นกิจกรรมเล่นประจำวันดีกว่านะครับก็คือว่าเราเล่นเนี่ย เล่นเก็บไปเรื่อยๆนะครับเราจะได้เป็น skin แวนนะครับแวนล่างนี้เลยล่างตรุษจีนนะครับผมถือว่าเท่นะครับ แต่ถ้าเราผมคิดว่ามันไม่โดนนะครับสำหรับ skin นี้นะผมก็เลย ไม่ต้องการที่จะเล่นนะครับเพราะว่ามันไม่โดน ส่วนใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็อย่าลืมมา login เอาตัวนี้ด้วยนะครับผม ตัวที่มันแจกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันต่อนะครับผม เราไปดูอันนี้กันดีกว่า สำหรับซีซั่นที่24ของเซิร์ฟเบต้าจีนนะครับก็นี่แจกเป็นตัวนี้ครับผมเป็นล็อกซี่นะครับร่างนี้ ร่างนี้เลยนะครับผมค่อนข้างสวยนะครับ โอเคต่อไปเป็น เรามาดู skin กันดีกว่านะครับผมเพราะว่า skin เซิร์ฟเบต้าจีนเนี่ย มันออกมาเรื่อยๆนะครับออกมาเรื่อยๆดีกว่าผมต้องใช้คำว่าออกมาเรื่อยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ชิ้นส่วนล่ะ ชิ้นส่วนก็ สวยอยู่นะ สวยอยู่สวยอยู่ครับสวยอยู่สวยอยู่ สวยอยู่แปลว่าไม่สวยนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดู skin กันดีกว่านะครับมาดูกันดีกว่าเรานอกเรื่องไปเยอะแล้ว skin นะครับ มันอยู่น่าจะอยู่ประมาณกลางๆถึงล่างๆนะครับเพราะว่า skin มันเยอะมากนะครับ ผมจะอัปเดตแค่2 skin กันละกันสำหรับวันนี้นะครับเพราะว่า skin เนี่ยมันออกมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าวันนี้มันออกมาแค่นี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมันอยู่ข้างลิปโป้นะครับลิปโป้ร่างเดิมๆเลยอะร่างเดิมๆอะร่าง original นะครับผม อยู่ไหนวะร่าง original เดี๋ยวผมเลื่อนไปให้หาให้ <coughs> ร่าง original อยู่ไหนวะ โอ้ค่อนข้างลึกเลยนะครับผม ว่ามันไม่ได้อยู่กลางๆแล้วมันอยู่ล่างๆเลยอ่ะค่อนข้างลึกนะครับนี่ อ่ะดูจากรูปร่างนะครับก็คือ มาคู่กันครับสองอันนี้ครับผมเป็น skin คู่รักดีกว่าผมคิดว่าอย่างนี้ดีกว่าเป็น skin คู่รักนะครับ ไม่ได้มาใหม่ครับแค่เอากลับมาขายใหม่สำหรับเซิร์ฟเบต้าจีนนะครับไม่ได้มาใหม่เอากลับมาขายใหม่ อย่างนี้ดีกว่า นะครับผม เป็น skin ลิปโป้นะครับผม ไม่ได้มาใหม่นะแค่กลับเอามาขายใหม่ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าผมอัปเดตสำหรับเซิร์ฟเบต้าจีนเท่านั้นนะครับผม เซิร์ฟไทยเนี่ยผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันเคยเอามาขายรอบหนึ่งแล้วนะครับตอนวาเลนไทน์นะครับผม ตอนนั้นผมเข้ามาดูอยู่นะครับผมถือว่าสวยนะครับ แต่ไม่ว้าวสำหรับผมนะครับอ่ะตัวต่อไปนะครับผมลิปโป้ก็ต้องคู่กับ โอ้โห ซิวเซียนเหรอ เฮ้ยถือว่าสวยนะถ้าเกิดแบบมาคู่กันอย่างเงี้ยถือว่าสวยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นอย่างนี้เลยเห็นปะ รูปอะค่อนข้างเท่นะครับค่อนข้างสวย ค่อนข้างสวยแต่ผมไม่มีตังค์ไงผมไม่มีงบที่จะเติมผม เป็นสายฟรีอะเอาง่ายๆว่าผมเป็นสายฟรีอะผมอยากได้แต่ผมไม่รู้จะทำไงไง ผมก็เลยต้องมาเล่นลอตเตอรี่ฮะ เนี่ยอะผมอยากได้แค่ลิปโป้นะครับ ตัวเดียวเท่านั้น ขอลิปโป้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ผมไม่มีงบไงหุย ได้ skin ถือว่าโอเคนะครับ อีก3ลูกอีก3ลูกเอาไหม เก็บไว้ดีกว่าเก็บไว้เอาอีก5ดีกว่าเพราะว่ามันจะได้เชื่อผมผมคิดว่ามันได้แค่นั้นแหละ ผมคิดว่ามันได้เว้ยเชื่อผมดิ ส่วนอันต่อไปนะครับที่ผมถ้าเกิดผมได้เพชรแดงนะครับผมจะเอาไปแลก มวยไทยก็แล้วกันเพราะว่ามวยไทยมันจะเป็น limited นะครับสำหรับเซิร์ฟเบต้าจีนนะครับอันนี้ผมพูดไว้ก่อนเลยนะครับผมเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่เก็บสะสม skin นะครับในเซิร์ฟเบต้านะครับผมเกริ่นไว้ก่อนเลยว่ามวยไทยนะครับจะเป็นเซิร์ฟจะไม่ใช่เป็นเซิร์ฟดิจะเป็น skin ที่ rare มากๆนะครับสำหรับคนไทยนะครับที่มาเล่นอันนี้นะครับเพราะว่ามันจะออกนะครับ โอเค ก็นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับไปละไว้เจอกัน